เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนอยากจะไปไหว้พระทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางหลายคนอยากจะไปไหว้พระทำบุญ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือไปไหว้พญานาค ช่วงนี้การเงินคล่องมือนะคะ หมุนเงินเก่งนะคะ ช่วงนี้คิดหนักคิดมากคิดเยอะนะคะ คิดเรื่องการเงินหมุนเงินนะคะ นอนไม่ค่อยหลับคิดมากกังวลนะคะ กังวลเรื่องเงินนะคะ เป็นห่วงสุขภาพของคุณพ่อด้วยนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพของคุณพ่อ หรือสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ การติดต่อปัญหาอะไรก็ตามนะคะ มีโอกาสจะผ่านสำเร็จ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนตลอดเลยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถแล้วก็อายุของคุณพ่อของคุณให้โชค เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีดำ สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สอง สองเก้าสี่ นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ